โอ้โหร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว โอ้ด่านนี้ผมแบบว่าไม่ชอบมากๆเลยครับ โถเอ้ย เฮ้ยฮิบิลลี่เหรอ ไม่ใช่แล้ว ไอ้ฮิบิลลี่อะถูกแล้ว อุ้ย ชิป อุ้ยโอ้ยถึงการตันการซันการหน้าต่างการซัน โอ้โหแย่ว่ะ แย่มาก การสตันนะครับ เพื่อนหลบไปดิ อ้าวเพื่อน ทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ perk light อีกแล้ว ใช้ perk light อันแรกตลอด โถเอ้ยคือผมทำมาหลายคลิปแล้วนะแต่ว่ามันไม่มีเสียงเกมเพราะผมลืมเปิดมันไม่มีเสียงเกมเพราะผมลืมเปิดแบบนี้ผมผิดไหม ฮิวฮิวผมทีฮิวผมที นั่นแหละครับนั่นแหละครับ เฮ้ย เฮ้ยมันเอา มันเอาผมเหรอ แย่แล้ว มันเก็บทุกแผ่นทุกเม็ดทุกแผ่น ไหลนะมีไหลนะบอกไว้ก่อนนั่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 นได้ใช้ไลท์อีกแล้ว มันจะจำได้นะว่าผมมีไลท์ มันจะจำไปจนวันตาย ว่าผมมี perk light แต่จริงๆแล้วอ่ะผมมี perk ทุกทุกอันที่หมดกำลัง <laughs> โอเค เฮ้ยมันมาบ้านฟ้าว่ะ อยากเข้าตู้นะแต่ว่าไม่ทันอ่ะมันไม่สนใจเลย ว่าใครแบบปั่นอยู่อ่ะมันสนใจแค่คนที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น อยากเข้าตู้ไปช่วยเพื่อนนะแต่ว่ามันไม่น่าทันอ่ะเราไม่ได้มากับเพื่อนอ่ะ อะดรีนาลีนไหมล่ะไม่มีเหรอเฮ้ย balance อืม โทษ ลืมไปว่ามี balance คนมันลืมมาให้ทำไงอ่ะ เปิดประตูเลยครับ นี่ผมปรับต่ำเลยนะเนี่ยเพื่อความมองง่ายในคลิปวิดีโอ <laughs> เพราะถ้าผมปรับปานกลางคือมันจะมืดตื้อๆเลยผมไม่ชอบปรับใน โอ บี เอส อ่ะมันภาพไม่สวย เฮ้ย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  เฮ้ยกูแตกแย่ละ เอ้ามันไม่ไล่วะ ไม่ไล่ว่ะ เอาเพื่อนทำไมทำอย่างนั้นล่ะจุกมาตั้งนาน จุกมาตั้งนานทำไมล้มง่ายๆแบบนี้ รับไม่ได้ว่ะ เปิดเลย ออกประตูเลย ไปอีกเกมดีกว่าครับเกมนี้แบบไม่ค่อยได้จุกเลยอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ perk เลย แต่คลิปที่ผมลบไปอ่ะ มันไม่มีเสียงเกมเว้ยแต่ว่าผมได้ใช้ทุก perk เลยนะคือเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะแต่ว่า คือ เสียงเกมมันไม่มีอ่ะ เสียดายมาก โอ้ด่าน ด่านนี้มีชื่อว่าวอร์ดวุ่นวายด่านของ The Nurse นะครับอ้าว อ้าวได้เล่นแล้วคนไทยอันนั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันคนไทยด้วยกัน โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยกูแตก กูเจอคนเดิมเลยปะเนี่ย ไปละเจอกัน กูเจอคนเดิมแน่เลยครับชุดเดียวกันเป๊ะๆอยากได้ฮิวจังเลยอ่ะมีใครที่พอที่จะ take care ผมได้บ้าง เฮ้ยบูนเร็วๆหน่อยเพื่อน <laughs> เร่ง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  เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งมือเร่งมือฮิวฮิวแบบพยาบาล เรียบร้อยแตก ไม่ชอบ wind walk เลยว่ะน่าจะตัวเดิมนะครับ คือชุดอะไรเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ คือตาที่แล้วเนี่ยมันก่อนหน้านี้มันด่า easy ผมนะเว้ยก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี้ย ถ้าคนเดิมคือผมจะ easy กลับนะ คือแบบว่ามันด่าผม easy อ่ะ คือผมแบบมีคลิปนะเว้ยแต่ว่าลบไปแล้วอ่ะ คือมันตายไงไม่รู้ว่าจะได้แก้แค้นหรือเปล่าคือแบบมัน easy แบบสะใจมาก add-on อะไรก็คล้ายๆกันเลยน่าจะคนเดิมนะครับมึงโดนกูแน่กูมีคนไทย เอาล้มไวเกิน ทำไมเพื่อนถึงล้มไวขนาดนี้แปลกๆว่ะทำไมเพื่อนล้มไวจังอะแปลกๆแล้วแล้วทำไมเครื่องไม่เดินเลยล่ะตอนแรกยังแบบแป๊บๆปั่นเสร็จอยู่เลย สวยครับ สวยครับเตง มันเฝ้าหรือเปล่าเพื่อน ไม่รู้อ่ะช่วยละ มันกลับมา มันซ้ำว่ะแทงหลังไปเพื่อน เราเชื่อมั่นในตัวเธอผมเชื่อหมันว่าเพื่อนมีแทงหลังแน่นอน สวยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไป body block ให้อยู่ไหนเอ่ย ไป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 เพื่อนไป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 ยาวยาวยาวไปยาวไปยาวไป อ่ามันดักหน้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 า ยาวไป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  กูไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน ยาวยาวยาวเพื่อนยาวยาว <coughs> บอกให้ขนาดนี้เอา เฮ้ยมันไม่เห็นผมว่ะ วายตาถั่ว ช่วยเลยเพื่อนโดนซ้ำตึงๆแน่เพื่อนมันกลับมานะบอกไว้ก่อน เฮ้ยไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าหยุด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  หยุดก่อนเพื่อนหยุด เออหิวแล้วไปแอบนะเพื่อนเนียนไปกับแมปเครื่องปั่นน่าจะอยู่บ้านใหญ่นะครับ บ้านใหญ่แล้วก็ในซอยนี้ป่ะปั่นปั่นไปยาวๆยาวๆโอ้สรรหาลากว่ะ อ่าหิวแตก มันมาเพื่อนมันมาไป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  โอ้คุณ ทำอะไรวะนั่นน่ะ เอาแล้วจะไปวิ่งไปหาผีเฉยเลย อะไรกันครับ ออกจากตรงนั้นก่อนได้ไหมล่ะ โอ้โหไม่เอาเข้าตรงนี้ด้วยอะไรวะ โอ้ทำไมไม่เอามาแขวนตรงนี้อ่ะ ทำไมต้องแขวนข้างในวะ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่เครื่องจะเสร็จเนี่ยถามหน่อยดิผีก็ไม่ไล่ผมอ่ะไปไล่คนอื่น ตรงนี้ก็มีไม้นี่หว่าทำไมไม่ใช้กันวะ งง มีตันตู้มีตันตู้มีตันตู้ เอาโหลากออกไปอีก ไปไหนวันนั้นนะโอ้ เอาทีนี้มันพาไปตรงนู้นวัด อะไรวะ ไม่มันเลยตาเนี้ย ไล่มาดิ โอ้ไม่ไล่ด้วยผีอะไรวะ ผีไม่ไล่คน คนไม่ไล่ผีเบื่อว่ะ โอ้บูนกันอย่างเดียวเลยอ่ะปั่นไฟเหอะเพื่อนขอร้องล่ะ คือเหลือเชื่อเลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้ หัวจะปวด โอ้ล้มไปแล้ว ล้มไปแล้วอ่ะ มาไล่กลุ่มดีมาดิมาดิมาดิ ไม่อยากจะเจอเหมือนกัน โอ้โหเมินหน้าหนีเลยว่ะ ไม่แม้แต่จะมองอะไรวะ น้อยใจนะเนี่ย แล้วก็ไปไล่คนอื่นที่เขาจูไม่ได้เนี่ยนะเนี่ยนะ เสร็จแล้วอะดรีนาลีนว่ะสวยครับเพื่อน อันนี้มีกล่องอะไรปะ ไม่มีของอะไรให้เลยเหรอโถเอ้ย เอาโนวันปะน่ะ วนมาดิวนมาดิวนมาดิ <laughs> อ่า จีจี จีจีคนเดิมเลย เซตเดียวกันเป๊ะไอ้นี่สมน้ำหน้าทีนี้ไม่พิมพ์อะไรเลยตอนฆ่าหมด easy ไงทีนี้ไม่พิมพ์อะไรเลยถ้าผมอะเอาคลิปมันกลับมาได้อะผมจะให้ดูเลย ผมจะให้ดูเลยว่าเป็นยังไงอะไอเนี่ย นิสัยนะ <laughs>